วันนี้ผมและผู้บริหารพรรคภูมิใจไทยก็ได้มา ที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการมาครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณท่าน ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยนะครับที่ได้ให้เกียรติ นะครับประสานงานแล้วก็เชิญพวกเรามาพบกันที่นี่เพื่อมาหารือเรื่องการร่วมจัดตั้งรัฐบาล โดยที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล นะครับพรรคภูมิใจไทยก็ได้ตอบรับคำเชิญ จากพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาล เพราะว่า สืบเนื่องมาจากการที่ ได้หารือกันครั้งแรกเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ พรรคภูมิใจไทยก็ได้ ยืนยันกับทางพรรคเพื่อไทยว่า พรรคภูมิใจไทยไม่ขัดข้องที่จะมาร่วม จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย บน นะครับ หลักการสามประการที่พรรคภูมิใจไทยได้นำเสนอต่อพรรคเพื่อไทยก็คือ หนึ่งไม่แตะต้องม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับทั้งเรื่องของการแก้ไขหรือการแตะต้องอะไรก็แล้วแต่นะครับสอง ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่มีการจัดไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับสามหากรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำนะครับในส่วนพรรคภูมิใจไทยนะครับ ไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่ง วันนี้ก็ได้รับทราบจากทาง พรรคเพื่อไทยว่า แนวทางสามประการของพรรคภูมิใจไทยนะครับพรรคเพื่อไทยก็ เห็นพ้องไปในในในทิศทางเดียวกันนะครับ ดังนั้นนับจากวันนี้เป็นต้นไปเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยได้ เดินหน้าต่อไปโดยให้มีอุปสรรคให้น้อยที่สุดนะครับพรรคภูมิใจไทยก็ได้ ให้คำยืนยันกับทางพรรคเพื่อไทยว่า ณขณะนี้ถ้ายังไม่มีพรรค ยังไม่ได้เชิญพรรคอื่นมา หารือ ก็ขอให้ถือว่าณขณะนี้พรรคเพื่อไทย นะครับ สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้โดยถือให้ถือว่ามีสองร้อยสิบสองเสียงเลย ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงของพรรคเพื่อไทยบวกกับเจ็ดสิบเอ็ดเสียงของพรรคภูมิใจไทยนะครับเพื่อที่ว่า เมื่อมีการ เชิญพรรคอื่นๆตามแล้วตามดุลพินิจของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยการ พูดคุยหารือก็จะได้ มีความมั่นใจกับพรรคอื่นๆด้วยนะครับให้พรรคอื่นๆมั่นใจว่าในขั้วนี้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ในในขณะนี้เราก็ได้รับ การ แจ้งการยืนยันจากพรรคเพื่อไทยว่ามั่นใจว่า นะครับ การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ย พรรคร่วมรัฐบาล ที่อยู่ในแผนของพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำนี้ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกึ่งหนึ่งแล้วแน่นอนนะครับซึ่งก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของ ระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภานะครับ ดังนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วถ้าเราได้รับสัญญาณที่ ชัดเจนจากทางพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะร่วมกันหาเสียงสนับสนุน ทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและจากสมาชิกวุฒิสภานะครับเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของ ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญก็คือขอให้ได้ ต้องช่วยกันทำงานให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภานะครับซึ่ง ก็ต้องเป็นการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ของประเทศไทยของเรานะครับ เรื่องการเสนอชื่อบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับ พรรคภูมิใจไทยก็ จะต้องปฏิบัติตาม ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทย ที่จะ นำเสนอผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ให้ผ่านการคัดเลือกของสมาชิกรัฐสภาในวันและเวลาที่กำหนด นะครับตามที่ท่านประธานรัฐสภาจะเห็นควรนัดแนะนะครับก็ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็ได้ยืนยันให้กับทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ตามที่ผมได้กราบเรียนรายงานมาข้างต้นครับขอบพระคุณนะครับ
ครับต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอย่างยิ่งนะครับ